สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมเหมโตโยต้าชัวร์นะครับสาขารามอินทรานะครับ วันนี้ผมมี Toyota Rocco ปี 2019 มาให้ FC ได้ชมกันนะครับผมคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเลยนะครับเป็นรถ ปี 2019 นะครับผมภาษีเนี่ยขาดพฤษภาปี 66 ปีหน้าเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผมตัวท็อปสุดเลยขับ 4 นะครับผม Rocco 4 ประตูนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ครับผม รถสภาพสวยมากๆเลยนะครับนี่ขนาดยังไม่ล้างนะครับ รถเพิ่งมาถึงเองนะฮะ เลยต้องเอามารีวิวให้ FC ท่านที่หารุ่นนี้อยู่ก็ รีบตัดสินใจเลยนะครับผมรีบเข้ามาดูเลยได้เลยนะครับ ก่อนที่รถจะไปอยู่ใน มือของลูกค้าคนอื่นนะครับผมนะครับ นะฮะสภาพภายในนะครับผมภายในภายนอกก็ถือว่า คันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างซักฟอกเลยนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ เป็นรถเดิมๆเลยนะฮะซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับผมรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับ สภาพนะครับผมภายในเบาะหนังนะครับ สีเดิมนะครับผมสีเดิมสีเต็มเลยนะครับสีเต็มก็หมายความว่าสีเดิมๆไม่เคยแบบทำสีมาแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยหินอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเป็นตัว Rocco สติกเกอร์ Rocco โรงงานเลยนะครับผม นี่นะครับผม นะฮะข้างหลังก็สวยนะครับข้างหน้าก็สวยนะครับผมยางนะครับ ยางนี้รู้สึกว่าจะปี 2021 เลยนะฮะ21 เลยนะครับลูกค้าท่านใดซื้อไปก็ใช้ได้อีกหลายปีเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับผมภายในนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ล้าง นะครับสภาพยังดูดีขนาดนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมนี่แสดงว่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ FC ท่านใดที่หาอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะฮะยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ปรึกษาฟรีนะครับปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ160,000 170,000นะครับคันนี้นะครับ กล้องอาจจะมัวๆหน่อยนะครับนะเป็นตัว ขับ4นะครับเป็นตัวขับ4ตัวท็อปสุดเลยนะครับ Revo Rocco นะครับผม ราคาขายนะฮะราคาขายคันนี้ขายเพียง 969,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผมนี่ครับผมน็อตบานพับบานประตูนะครับ สีเดิมๆนะครับผมหัวน็อตไม่แตกไม่มีรอยขันมาก่อนเลยนะครับ ประตูเป็น keyless แล้วนะครับผม นะครับกระจกก็มีไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะฮะ นะครับผมเป็นตัว Rocco หน้าหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับรถปี 2019 นะฮะ นี่ครับผมถ้าเกิดว่า FC ท่านใดหาอยู่แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับรถสวยๆมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม FC ท่านใดหาอยู่ก็กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีรถสวยๆมาผมจะพยายามอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ